ว่าเย็นหนักทำงานไม่ได้พักเหนื่อยหนักหน้า เกิดวันคานสู้ชีวิตวิกฤตชีวิตมันไม่เป็นชีวาเกิดวันคานอนาถาทุกยากลำบากกาย คนเกิดวันคานไม่ดีน้องเออ เกิดวันจันทร์นะน้อง
อ๋อ แน่มบันทึกลาว หัวป้อมเกิดวันคานแล้ว
ตายหูเงินนะเกิดวันจันทร์ว่า ตกลงเกิดวันไรหรอ
วันคานครับ
ไม่เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวหม้อได้เดี๋ยวเปลี่ยนวันก่อนละ
เกิดวันคานปีไรหรอ
ปีมาโรงครับ
ปีมารุ่ง
ครับ
ชวดจะลูกการโตโรงซิงจางลีโอให้ในกิน
เออนับไม่ได้สักลังนะ
คนเกิดปีมารุ่งวันอังคารเป็นคนที่ไม่ขี้คลานตะกยันนะ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ทำไมใครเลย ถูกไหมหรอ
โตกันแล้ว
แม่นเยอะ
ครับครับครับ
คนเราเกิดมาไม่แน่นอนน้องเออวาสนาไม่เท่ากัน เกิดปีมารุ่งวันคานเกิดเดือนไรแล้วน้อง
เกิดเดือนไอครับ
เดือนไรวะ
เดือนไอ
เดือนอาย เดือนอาย พันดื้อลางเดือนอาย
เดี๋ยวหม้อได้ไม่รู้จักเดือนไอนะ
เดือนอาย นี่มันเป็นดื้อลางเดือนอาย มึงบอกให้ชัดแต่มึงเกิดมกราเกิดกุมภาหรือว่ามีนา
พอใกล้ได้แล้วครับ
ไปร้อย
แต่แรกมีหน้าเนี่ยแต่พอใกล้แล้ว
กูแรงมีนาคม
หน้าปอผมนี่คมเพิ่งเจอต่อแต่ปอใกล้นี่ ถ้าปอไม่ใกล้ให้คมไม่จะได้มีหน้า
ไปร้อยลงหันโอบาแล้วมัน
เราได้บาได้เจอแล้วกูบากันแล้วก็ตุ้ลกูแล้ว
แล้วมึงเกิดเดือนร้อยลง
ว่าเดือนไอหล่ะ
เดือนอาย พันปลื้นลางเดือนอาย คุณแล่หม้อมาจังมอนพบเคยคือเดือนอาย เดือนอาย อ๋อ
ไอ้ไรเหมือนหัวอยู่เนี่ยนะ
ว่าว่าคุณนึกออกแล้ว คุณคุณนึกออกแล้วน้องนึกออกแล้ว มึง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 เคยเคยอะไรนั่งหลังปลาบูทองไหมหรอ
ใจ
ตึงตึงตึงเอ้ยหนังอีกมันมันเกิดเดือนไรอ่ะ
เดือนเจ็ด
ที่ตึงอีไอนี่มันน้องตีเอ้ยใช่ไหม เพราะมันอ่อนไว้เอ้ยสองเดือนหรอ ถ้ากับเดือนไอนี่เดือนห้านะเพราะว่าเอ้ยมันเดือนเจ็ด ไอ้ไอมันอ่อนไว้เอ้ยสองเดือนนะครับเดือนไอนี่เดือนห้าถูกไหมหรอ ถูกไหมอ่ะ
ไอ้ไรวะ
ถูกไหมเราเดือนไอนี่เดือนห้านะ
ไอ้ไร ตำราน้อย
ปลาบูทองนั่น
ปลาบูทองน้อย
ให้ปลาบูทองในข้าวอยู่ในห้อยสั่งนั่น ที่ได้กับปลาพ่อยมานี่อันก็อย่า
ให้ดาวปลาทุก
นั่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละ ที่ที่ว่าไปขี้ควายในบางระจันนั่นก็อย่า
ให้คราวเลย
เออมัน จะรูปเหลวเหลืองเลยอ่ะ
ปินาดงอ่าอ่าเดี๋ยวบายชาติเห็นไหมเว้นไว้ต่ำเลย
นี่เป็นนะต่ำร้อยคนแรกวันเป็น มึงคิดแรกแก้วขนาดแม่แม่ต้องต่ำน้ำเสียเจ้านี่แรกวันเรียบร้อย ยกเดือนออก ขึ้นอยู่เดือนเก้า พอเดือนสิบปลูก ในติมเปรตนะ เจ้าเตะกำจำโจ้เจ้าปลวกได้นี่ กูมาก้องพนันไม่ปรำ ให้เรื่องเล่ดวงเล่แต่กูไม่เล่ เสียเวลาคนเราโรอยู่นี่ดีกับจัวอยู่ติดตัวเราเองไปเดี๋ยวเล่ดวงอยู่ตลอดแล้ว กูปอจังแต่เกียดเอียดโดว่าก้องพนันอย่าปรำห้าอ้อยห้าตั้งวันไปเลยซอยอย่าห่มให้ ไอ้ที่มูบัด แรงจับเต้นว่าว่า รู้รับกันจริงรบกันจริง
คน จินตลาไม่เนี่ยแก้ว ทีนี้กูว่าเต้นข้างนี่ไม่ใช่จินตลา จินตลาตรงนี้ดีกว่านี้ น้องสาว
ไอ้น้องมันนี่นะเอา
มาน้อย
มามานะ
แต่บ้านอยู่ไหนเนาะ
บ้านอยู่ไอ้เรือนห้อง
ไอ้ร้อย ชื่อไรน้องสาว
ชื่อมุงมิงอ่ะ
น้องมุงมิงอ่ะนามสกุลเลยน้อง
ไอ้แกกำอ่ะ
บอกกับผีอำอุ้ยเฉยเดียวดีเนี่ย
สวัสดีนะอ่ะครับชื่อไรอ่ะเดินคนว่ายิกยิกอยากเป็นอีอะนอง อยากนะคนว่ายิกยิกเป็นอีอะนองอ่ะ มาเป็นอีอะไม่อ่ะเป็นอีอะนองโอ้ย
ไอ้ร้อยก็ว่า
เรามาเป็นอีอัน ฮิ
รวม
กิ๊กอ๋ออันนี้อีอี เป็นอีอะนอง ตอนนี้เมืองได้รบอนุวันประชาชนแต่แย่ มาอ๋อจะมาเอียนอ่อนแม่กันร้องฮีฮีจะมาอีแน่นมัน ทำให้ประชาชนแต่แย่
คนรักชาติเขาลุยไม่รักให้เปรตีรักรู้แล้วแล้วภาษาอยู่
เจอไหนอ่ะอาปีเจอทองแหมโอ้ยเจอบาทหนึ่งแหมดอกหมื่น จำจำน้ำแหมโอ้ยแหมเดิน ได้เป็นพวกนอนละน้องยุ่มยาวยุ่มเย็นยุ่มอ่ำอืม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  จืดไรก็เดิน
เจอทองเจอมาหนึ่งแอบก็เมิน คนนู้นเจอไหนอ่ะเจอแก้ว แม่โอ้ยเจอดังอามาดนาย เจอแอล แค่ที่เจอกูแก่คุณมันเกลียดนักหน้า เออเจอแอลวะกะกับไม่ดีนะเจอเลยเจอแอล เจอแอลเวลาแตกแล้วไม่ใช่ไม่อ่าน ถ้าออกมานี่นะแอลแตกอะไรไร คุณนู้นเจอได้อะกะไม่ปักมาตามกุยเสีย เล่นกับจินตลาตอบเอง คุณเปเปกูไม่เล่นด้วยกูกลางบ้า แต่อยู่ที่รวยร้อย เพราะผมมันจบเลย พี่ไม่รังเกียจน้องสาวนี่ใจอาจจะเป็นมาอย่างเอียดนะ มีพวกไม้เนาะไม่อยากเป็นแม่
อ๋อ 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 เปรียบเยอะเลยมึงไอ้เรื่องจำนวนเปื่อนเนี่ยแกงนักหน้า นี่เดี๋ยวดังวันนั้นจริงนะอ๋อ ไอ้ลำก้านนี่ยังขึ้นขึ้นอย่างที่กูขึ้นเยอะบนมันมันดังอ๋อ อ๋อคุณนักอู้อุดมูกบางทีดังอีอ๋อ อีอ๋อ อีบอกคนมากันเต็มหน้าบ้านนึกว่ากูจัดมวยปูนเสื้อ แค่ตู้ได้ไปแต่เลือกก็ดีที่บาท มีเออ มีเปก็เขาเหลืองเหลืองเจอไรก็เมียมึงตัวปากไว้งั้นเจออีวงวอก ไอ้ไรก็เจออีวงวอกนะ ใช่เจอกันนั่นมันมันเจอแหละเกิดกูเปล่า ป้ามามั่งตีป้าไปแน่กูใจกูป้าของเราบ้าน บัดจี้คนนี้ไตเมียกู ไปเดินในห้างมันก่อนก็ลงออกรับไม่โต๊ะ คอยโอเปอเรเตอร์ประกาศหน้าญาติกูใจเจ้าไปรับว่าเมียกูจอยบัดจี้กูเลย ได้ยินโอเปอเรเตอร์ดังในห้างกูเดินมา
ท่านผู้ที่คุณท่านโปรดทราบ ท่านผู้ที่คุณท่านโปรดทราบใครเป็นญาติพี่น้องของคุณว่องวะ กรุณามารับที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
สามวันต่อกลับถึงบ้าน ลบกับคอยไปได้นี่ใช่ซองไปแน่ไปตั้งตู้อ๋อ อีวงวอกเออแม่ยายอันเจอติ้งโครงกันนะ ลูกกูไปโรงเรียนเพื่อนยอกบ่รำกันนะพอเห็นลูกกูเดินได้ว่า
ล่าดิติ้งโจงล่าดิติ้งโจงแม่มาเจออีว่องวอกวอกว่องวิ่งอะติ้งติ้งอะติ้งโจงติ้งติ้งโจงอะว่องว่องว่องวุยปอกมาเจอไอ้โน่นนุ่ยแม่มาเจออีว่องวอก
รำลูกกูดิที่โรงเออ จะไม่เปลี่ยนจะเจอเมียเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรกัน มันวันก่อนบัตรประชาชนคาดกูป้ามาเพื่อว่ายอดมาต่อบัตร กรอปลัดนั้นอาจารย์ได้มาแต่ทุพัน มาถึงตั้มคุณมาธุระอะไรบอกผม เดี๋ยวผมจัดการให้ ว่ามาทำบัตรได้เมียเมียคุณชื่ออะไรบอกผมเดี๋ยวผมออกบัตรให้ ยังคุยแรงหรือว่าชื่อวงวอก อาจจะแลกบัตรเราก็เปื่อนหัวอยู่เมียกู
กูยืนยิ้มไม่โดนแรงปลัดว่าไม่กล้าบอกเลยถ้าไม่กล้าพูดเดี๋ยวเขียนก็ได้ผมก็อ่านเอาเอง มึงเขียนเพื่อเขียนเพื่อกูจะกดไม่ถูกฮัลโหลขึ้นเพื่อวงวงวกวกกัน กูไม่ต้องเขียนปลัดว่าถ้าไม่กล้าเขียนเดี๋ยวคุณวาดรูปอะไรก็ได้ให้ใกล้เคียงกับเมียคุณที่สุดเดี๋ยวผมจะจินตนาการเอาเอง มึงวาดรูปไปร้อยวาดรูปถ้ำ ในถ้ำก็ตานุ่งไม่รู้ตานี่ก็ไม่รู้ซอยอะวงเลยอ๋อ ตึงในตั้มมีตั้งก้าวไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวลบมาปากตั้มวอกเออ จงไงปลัดปลัดว่าอ๋อ ผมเข้าใจแล้วว่าเมียคุณชื่อไง รอเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกบัตรให้ คุณนางเจ้าจึงจะบงพอป้าบัตรมาจ้องไงกูเว้นแล้วว่าลูกเมียกูแหละแต่เจอพองานกูว่าปลัดอำเภอ เกี้ยนเพื่อรัดนางคีรีบรรพต นามสกุลบรรตัด ผมเรียกว่าป้าป้ารวยไร เมียเออผมบากันบรรทุกว่า เห็นลูกจริง นี่มานี่ลูกลาววันนี้พี่น้องกันจับปลาไว้หยอด
ไม่ได้คุณต้องไปเอาเมียมาก่อน กูเราไปถึงบ้านเมียตากยาคนดีพี่ชวนขึ้นบ้านน้องตรงทีเลยเล่นครับอำเภอ
อืม
จอยว่าแกจ่ายไปเอาเมียละ เขาตั้งจ้องตีเออจอยกูบ้านกูกับอำเภอมันไกล อันนี้ทีเดียวกูจากว่าที่เล่นจูนเลยแหละ มองเชื่อมาจ้องตี กูแกนมาถึงอำเภอพอเดินขึ้นอำเภอประหลัดว่าเพื่อ นายไปเอาเมียมาเลยยัง มึงว่าเพื่อกูว่าแลจะป่าเอาเอง เดินไม่รอดแล้วไม่รู้เอามาเลยยัง ปลัดจีนะกูกลับไปเอาไม้ กูนึกในใจไม่ตายห้องวันนี้ไม่ติดตายต่อเรื่องเลย กูยกมือไหว้ปลัดเลยกูอาตันปลัดตีก็รบ ถ้าตอนในผมกลับไปเอาไม้ตันตันพารถไปรับหน้าได้อะ อย่าว่าเดินขึ้นอำเภอลงได้เองก็ไม่รอดแล้วเออ
อย่าไปพูดว่ามันเสียรายเวลาเสียไม่มีสาระ มันเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้
มันลำบาก ทีหลังอยากจะไปลักไรของก็เหล่ารู้วันมั่งอย่าดื้อนักแรง
วันนี้เนี่ยฉันจะบอกให้รู้กันทุกคนนะพูนแก้วเปียกว่าฉันอยากจะมีเมีย
ใจโย เราได้คุณนายแล้ว ท่านเจตี้วีรพลได้เมียก็พอได้ทำกับข้าวบุเรากินบุเราไม่ได้แรง
ดี ว่าไงบ้างอะน้อง ถ้าพี่จะมีเมียสักคนเนี่ยเธอว่าไงบ้าง
จะไปว่าอะไรเรา ก็ชีวิตของพี่ไงล่ะพี่มีเมียน้องก็ดีใจแล้วจะได้มีพี่สะใภ้ไง ดีใจที่พี่อยากจะได้ใครเป็นเมียคะ ผู้หญิงที่ไหนนะมาทำให้พี่ชายฉันรักได้อะ
เปรตจัดแหม แต่งแต่องค์นะ ว่างๆไว้นะกับคุณนะ มึงรู้จักไหมต้นนี้นี่นี่คริสดินแดงนี่ แม่งพอก็คริสดินแดงนี่รู้แต่งรู้ไรแล้ว รู้จักไหมคริสดินแดงอ่ะเนี่ยควันพญาไทยอยู่นี่ เอาไม้ควันไปยาตายะ
ที่ลงในห้วยกว้างนั่น ซอยคูมอยู่ครั้งอยู่ เชี่ยวกูลงในตำเนียบรัฐบาลเนี่ยใจง่ายกัน เรารับจริงเปรได้กันนักหน้าของมันกูเครียด
เดี๋ยวแต่วันไหนไม่เดี๋ยวแต่กูแตกไอ้โต๊ะสักที
แจ้งเรื่อยต้องคุยแล่วันนี้
ไม่ได้วันนี้วันไม่ดีแตกไม่ได้ เดี๋ยวแต่พอพอวันนี้กูแตกเลย เด็ดเล่ดวงเล่เด็ดก่อนในวันนี้ก่อนให้แต่งคนปักเล่วัน จะขึ้นบ้านไหมเดี๋ยว ควันกูนี่ไม่ปักเล่วันเลยของกูเจียงได้หยิบเจ๊จะบง เนี่ยก็เรียกว่าควันเซเว่น เซเว่นสวัสดีค่ะ จะรับที่หน้าปากสักสองแผลไหมคะ โอกาสหน้าเฉียงใหม่นะคะ
ไอ้แกมึงอย่าห้ามเหยียดแม่มึงอย่าห้ามวันนี้ได้ตายโอ้สักทีแกมึงอย่าห้ามไม่รู้ห้ามเบอร์ดอย
บัดกลั้นหัวผ้าไป ปรีด เต้งกูบอกเลยวัน โบยตองก็โบบันนี้
ว้า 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 แกก็ตกใจ คนช่วยใช่ไหมถ้าน้องเป็นแควนผีน้องนะพี่จะไปซื้อพระทุ่งมาสักสามโลและพี่จะซื้อและพี่จะถอดได้กินเนี่ยหมดเลยหมายความว่าไงพี่จะไม่ถอดทิ้งเลยไงว้าว ไม่ถอดทิ้งเลยโอ้ยมาจดไว้มั่งตา คนช่วยใช่ไหมคือว่าพี่จะเปรียบหัวใจของพี่เป็นลูกมองเบาหนึ่งลูกเป็นอะไรลูกมองเบาหนึ่งลูกเทวิลุดพลัดลงอยู่ใต้โคน บังเอิญว่ามีลมรักมาพัดลูกมองเบาลูกนี้พัดไปไหนพัดไปหาปุกเคย ฉะนั้นเปิดปุกตะนอง ลูกมองเบาลูกนี้ปลอมเสมอที่จะย้อนลงในเกยเตอร์ไอ้บ้า ตบแล้วตบแล้ว แล้วตบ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 แล้ว และแล้วฝ่ามือของเธอก็บรรจงลงบนใบหน้าของนายยอดทองเป็นที่เรียบร้อย ร้อยแม่ตบออกที่ดีเลย ว่างไปเจอพอได้ทุกจบเออ ว่าง ซึมไปเลยซึมไปเลย แกรู้หรือเปล่าว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนของลูกเทวดา บุคคลผู้ใดที่เหยียบย่ำเข้ามาบุคคลผู้นั้นจะต้องตาย ฉันเป็นลูกสาวเทพารักษ์มีหน้าที่ดูแลสถานที่ตรงนี้ไม่อยากตายถอดสิ่งของมีค่ากองไว้ตรงนี้ ถอดสิ่งของมีค่ากองไว้ตรงนี้แล้วก็รีบไปซะ แสดงว่ามันปล้นแล้ว ให้มันปล้นเราใหญ่อย่างไร อย่าเตียวโจ้ไอ้แกก็อย่าเตียวโจ้ไอ้ตองถ้าเป็นยางก็ตัดยางเก่งโจก จอยไม่โจ้เออ ไอ้ตองยังแต่เป็ดกับเกยจอยไม่อันเออ
ว่าไงฉันไม่มีเวลามากมายคุยกับพวกแก ถอดสิ่งของมีค่ากองไว้ตรงนี้แล้วรีบไปซะไม่ถอดตาย ฉันเป็นลูกสาวเทพรักษ์ที่มีพละกำลังเหนือกว่ายักษ์เหนือกว่ามนุษย์ สำหรับผู้ชายทั้งสามคนว่าเพื่อก็ถ้าฉันแพ้ฉันยอมเป็นเมียพวกแกทั้งสามคนร้อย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  และถ้าฉันชนะล่ะเราก็ยอมเป็นพวกสู้ทั้งสามคนกันร้อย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 ได้เลยเข้ามา
พระโบราณหรือคนยิ่งกันเราอย่าเหลือกช่วยไม่ช่วยก็เอาแต่โลกเหลือเขาแต่นี่มันตืบตืบแค่ว่ามันปุ่นซับ แก็บตังก็โยจำกินกำคือ พอเสียมันมันตืบตืบอ่า แต่บังเอิญวันนั้นมันเราทำหน้าเจ็ดกูจะเดินบนรถมีเจ้าวันมันเอาข้าวเปลือกใช้กระรุ่นแล้วมันรุ่นป้านกูจึงกูตามมาไปได้อะน้องจึงมันว่าอีเต้า แต่กูควัดแต่กูไม่ได้พอตั้งไว้แล้ว อ๋อตีไงไงตืบตืบ มันไปน้อยที่เก้า ป้าก้าไปที่เหมือนกูปัดแล้วข้าวเปลือกทางรุ่นแล้ว ไม่บัตรที่คนหงคนคุณหดรุ่นบัตรที่เปลือกก่อนชอบกระบัว แกเคยจำได้ว่ากูหลอนแต่ว่าน คนแก่นพอเห็นว่านกูแกกรุบแกนึกว่าเจย ต้องว่านไล่มันห้องเจยวันนั้น นี่เออ มึงแรกกูเอาอยู่ตีเก้าเก้า พอเจ็ดจะขึ้นอ่านไฟได้อยู่ก็อยู่คนมอง พออีกลื้อไม่รู้เด็กไปได้รุ่นไปตุ้มเหมือนกันนู้นอ๋อ เพื่อนแล้วมันแก่ตาย ปากแหว่งเออ เต้งเคยได้ไม่เมียปากแหว่งไม่เลยกับผมแต่ชีวิตกว่าว่าอ๋อไม่ว่าได้ที่เมียปากแหว่ง มันกลางดังมันเพื่อนคนปากแหว่งกูมองได้จีดังนี้มาอ๋อ ไอ้น้องอ๋อ